พิสิทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดมอบรางวัลเบลเยียมขอเรียนเชิญนายร้อยเอ็ดมอบรางวัลแก่นายสมบูรณ์ใจเก่งผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดมอบราง
น้องๆต้องไปร่วมงานเลี้ยงที่โรงแรมอีกนะคะขออภัยแฟนแฟนคลับน้องต้องไปร่วมงานเลี้ยงที่โรงแรมอีกนะคะ น้องๆต้องไปร่วมงานเลี้ยงที่โรงแรมอีกนะคะ ขออภัยแฟนคลับค่ะน้องต้องไปร่วมงานเลี้ยงที่โรงแรมค่ะ
เห็นน้ำเห็นน้ำเห็นน้ำมันจะได้เห็นเหรียญชัดเจนไงจะได้เห็นเหรียญชัดเจนไงเออมันจะได้เห็นเหรียญชัดเจนไว้เป็นไง
Good, good, good.
นี่ฝรั่งผูกเอวไม่เป็นน่ารักนี่เป็นดารานะเราจะลงละ
นอก
ค่ะขออนุญาตประกาศนะคะ มีคนเก็บแว่นตาเรแบนได้นะคะ เป็นของท่านใดที่ทำหล่นหายมารับได้อ่ากับประชาสัมพันธ์
น้องเข้าไปเลย ไปไหนกัน
เขาจะไปโรงแรม ไม่ได้กลับบ้านนะ บอกแกว่าอยู่เมืองไทย
ได้เกียร์ได้ไหมลูก
ขึ้นไปไหน
โทษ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 
ได้แล้วได้แล้วเอาเอา We will go to the party. Yeah. No, no, at Petrolite, Petrolite
อ่า
แย่อย่ามาฉัดยะโอเคน้องค่ะขอบร้อย
โอ้ดูเขาร้อนมันให้ฉันยืนอย่างนี้
นี่ไงพี่อ้อยเนี่ยมานี่ไงพี่อ้อยอยู่ข้างๆเนี่ยนี่สวัสดีครับผม
เดี๋ยวหนูถ่ายให้มา เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะแป๊บนึงค่ะคุณพ่อคุณพ่อคะ.